ไม่ธรรมดา
กลับเข้าสู่รายการไม่ธรรมดาในช่วงที่สองนะครับ กับเรื่องราวความไม่ธรรมดาของน้องเป๊กของเราครับผม
ครับ โอ้โห ฟังแค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้ว
อื
ชื่ออะไรชื่อเป๊ก
ม
ยิ่งทรงผมก็ยิ่งไม่ธรรมดาเข้าไปใหญ่เลย
นานไหมนานไหมถามจริงนานไหม
ครับผม สบายบอกเลยช่างทำผมพี่ครับขอส่งหมาเหอะ
อะไรเข้าฝันนะจริงอะไรเข้าฝันนะครับตรงนี้
นี่ ยุ่งอะไรกับผมนะ
แฟชั่น เป็นแฟชั่นแฟชั่น
ยุ่งอะไรกับผม
เออ
โอ้แต่เขาได้ได้ได้นี่นะตำแหน่งนะผู้นำแฟชั่นทรงผมนะครับ
ไม่ไม่ใช่
เหรอจากไหนจากไหนจาก
เออ
ลอง search
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดู search ดู
มีมีมีหนังสือหนังสือ
search ใน Google ว่าทรงผม
หนังสือ
สองจุดห้า ขึ้นหน้าผมเลยพี่ลอง search ดู
ใช่จริงๆนี่เรื่อง
โอ้
เปิดเลย
จริง
ตรง
นี่
งั้น
นี้นะ
เรื่องจริง
ผมหวังว่าผมไป barber ครั้งต่อไปจะมีรูปคุณใส่กรอบหน้าร้านตัดผม
นี่ผมจะพาไปกิน
กลับเข้าเรื่องดีกว่าเออมากลับเข้าเรื่อง
อ่ากิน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 
อ่ะอ่ะกินอะไรกินอะไรกินอะไร
เออ
กินที่ลับเฮ้ย
เฮ้ย
ของน้องใหม่ก็ต้องกินอะไรที่มันสดสดใหม่ๆสิครับแล้ว
ครับ
ครับ
กินอะไรที่มันฟิตฟิตปึงปังบ้าง
อืม
เออ
บอกเลยตอนนี้ผมจะพาไปกินหอย
หอย
นางรม
อ๋
หอยนางรม
ใช
อ่
หอย
เห็นไหม
เจีย
หอย
นางรม
เจียโป้เจียโป้
นางรม
กินแล้วเพิ่มกำลังวังชา
อ่
อ่า
แต่ร้านนี้ไปอาจจะไปแล้วอาจจะ
า
นานหน่อย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มันชื่อว่า Raw Bar บอกแล้วห้างในประเทศท้องแข็งท้องแข็งเปล่า
เดี๋ยว
รอบา
ไม่ธรรมดา
รอบาร์เนี่ยอยู่แถวทองหล่อรอแปลว่าแบบความสดใหม่อะไรอย่างงี้ไง
เออ ความสดความใหม่ความดิบอ่า
นะฮะถ้าแปลไปเนี่ย
ไม่อยากไปเลย
โอ้ร้านโอ้ร้านสวยร้านสวย
สวยงามมาก ร้านนี้ตกแต่งนะครับจะเป็นแบบอู่ต่อเรือทุกอย่างเขาสร้าง story เองให้มันมีแบบเอ่อเนี่ยกรอบรูปแบบนั้นว่าจะสร้างมาว่าเนี่ยคนนี้มีอยู่มีแต่งงานมีลูกกันไปมีเลี้ยงหมงเลี้ยงหมา
อ๋อเหมือนเป็นบ้านของคุณคนนี้เขา
เหมือนเราเข้าไปบ้านไปอยู่คนนี้เขา
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณเป๊กครับร้าน The Raw Bar ยินดีต้อนรับ
นี่ นี่ นี่คือเชฟของที่นี่ครับเชฟชาติครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยใช่ไหมครับหอยทุกชนิดบนโลกนี้รู้จักหมด
ครับ
นี่
ได้เลยครับ
นี่ถือว่าเป็นเซียนหอยนะครับไฮไลท์คือหอยนางรมสดๆจากทั่วทุกมุมโลก
อ่า ใช่ครับหอยนางรมเราเนี่ยอาจะมา จากสี่ทวีปนะครับหกประเทศนะครับก็จะมีฝรั่งเศสฮอลแลนด์ไอซ์แลนด์แล้วก็อเมริกาออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นทั้งหมดประมาณสิบหกชนิดก็จะมีอยู่สามกลุ่มใหญ่ๆนะครับ
สี่ทวีปครับผม ครับผม
กลุ่มแรกก็ครีมมันก็จะเป็น Barron Point นะครับหรือแฮมเมอร์สเล่
อืม อืม
นะกลุ่มที่สองก็จะเป็นหวานกรอบหวานกรอบก็จะเป็นคูชิชิโคกุ
อืม อืม
ที่จะมาจากอเมริกานะครับ
ครับมาจากอเมริกา
และกลุ่มที่สามก็จะเป็นในแนวเค็ม
อืม
ในเค็มก็จะเป็น Deep หรือแปซิฟิก
ก็มีโซนจากออสเตรเลียด้วย
อ่า
ออสเตรเลียนี่มันจะออกมันก็มีสองแบบอีกก็มีทัสมาเนียที่มีเค็มกรอบแล้วก็มี
อืม
Coffin Bay หวานกรอบผมชอบ
สำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบทานหอยนางรมเนี่ยผมว่าที่นี่เป็นสวรรค์แน่นอน
นี่มี ใช่ฮะ อู้หูอู่หอยโอ้โห
<laughs> ครับ
นี่อู่หอยจริงๆด้วย
ครับ
อ่ะฉะนั้นจัดสดๆมาเลยดีกว่า
ครับ คุณเป๊กชอบอ่าครีมมันหรือว่าหวานกรอบครับหรือชอบเค็ม
ผมน่าจะชอบหอยหวานกรอบมากกว่า
หวานกรอบนะครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวพรีเมียมเนี่ย
ครับ ครับผมนี่นี่
Pink Oyster นะฮะวิธีแกะก็คือแกะที่มุมนะฮะ พอมีดมันเข้าไปแล้วนะครับเราค่อยๆเปิดขึ้นมา
ฟาบทางหอยออกมาแล้วครับ
ครับ
แงะหอยออกมาโอ้โหน้ำเยิ้มเลยอะ
ครับ เช็ดนิดนึงนะครับแล้วเราตัดเอ็นบนนะฮะ
เนี่ย
ตัดเอ็นบน
โอ้โห
นะครับ ทีนี้เราต้องมาเช็คก่อนว่ามันตายหรือยัง
นี่ อะฮะ
ถ้าตายเราไม่เสิร์ฟครับเรา spoil ทันทีใช้มีดนะครับ
ครับ
จิ้มไปที่เซลล์นะครับถ้าเซลล์มันขยับนะครับแสดงว่ามันยังไม่ตาย
ไหนไหนไหนขอดูสิ
ครับ
อ๋อ
ครับ
จะ เอามีดแตะไปที่เซลล์มันครับถ้าเซลล์มันรู้สึกว่ามันขยับตามแสดงว่ามันยังไม่ตาย
ครับ
สดถึงเสิร์ฟครับผม
เสร็จแล้วก็ปัดฝุ่นนิดนึงครับ
บาดฝุ่นหน่อยฮะ
ครับแล้วตัดเอ็นด้านล่างครับหอยก็จะตายนะตัวนี้
อย่างนี้นะฮะ
Pink Oyster มาจากฝรั่งเศสนะครับ
โอ้ยกินหอยฝรั่งเศส
ที่เขาเรียกที่เขาเรียก pink เนี่ยคือวิธีการเลี้ยงเนี่ยตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะมีไฮดรอลิกดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาปุ๊บมันก็จะรับแสงอาทิตย์ตัวผิวของเปลือกมันก็จะเป็นสีชมพูก็เรียก Pink Oyster
โอ้โห
เมื่อเราแกะมาแล้วเนี่ยเราจะชิมรสชาติน้ำทะเลนิดนึงมันจะได้ feel
คือที่เชฟชาติบอกมานะฮะบางทีเรากินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยรสชาติมันจะเป็นแบบกลิ่นเผ็ด
ครับ
spicy ไปเลยแต่จริงๆถ้าเราลองดื่มด่ำกับมันเนี่ยวิธีที่ถูกต้องคือน้ำทะเลเนี่ยอย่าไปเททิ้งนะครับเสียดายของเราได้
อืม อืม
สดเลย
ดื่มด่ำน้ำทะเลจากทั่วโลกมาให้มันมีกลัวๆกลิ่นเค็มๆให้มันติดหอยมาแล้วก็ซดน้ำทะเลไปก่อนแล้วค่อยดูดหอยไปทีเดียวดูดหอยแบบจ๊วบเดียวปุ๊บเข้าไปเข้าปาก
ไม่ไม่หัวเราะอะไร ก็กินหอยปกติ
<laughs> ผมรู้สึกมีความสุข
คุณคิดอะไรเนี่ย
ผมรู้สึกมีความสุขตอนนี้ผมดูดหอยเข้าไปแล้ว
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
ซึมซับ
ผมบอกเชฟเลยว่าเชฟไม่ต้องบอก
ครับ
ผมจะลอง test ดูว่าอันนี้เป็นอยู่ในกลุ่มไหนครีมมัน
เออเออ
หวานกรอบหรือเค็มกรอบ
เออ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 
เฮ้ย
ปึ๊บ
มันรู้จริงนะ
รู้จริงๆเลยฮะ
มันถ้าหวานมันออกหวานถ้าเค็มมันก็จะเป็นแบบสไตล์เค็มที่น้ำลายจะไหลแหละ
อ่า อ่า
คิดถึงหอยคิดถึงหอย
ตัวต่อไปผมจะให้ชิมฮอลแลนด์นะครับประเทศฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นะฮะ
ครับตัวนี้จะครบรสนะครับหวานมันกรอบครีม เค็ม
อายะ โอ้โห หอยใหญ่ไข่หวานมาก
เนื้อเต็ม ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะฮะ
หอยใหญ่มาก
เช็คกันนะครับ
เช็คกันนะฮะ
ครับไม่ใหม่ไม่สดไม่เสิร์ฟนะครับ
นี่เซลสู้ครับเซลสู้เซลสู้
ไม่ใช่สเปคของเรา ครับครับเชิญครับ
อ้าว
ลองดูว่าจะครบรสอย่างที่ผมว่าหรือเปล่า
ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้างครับ แล้วก็ยังมีน้ำทะเลอยู่อย่าลืมซดน้ำทะเลพร้อมดูดหอยไปพร้อมกัน
เทเข้าไปเลยครับ แล้วก็เคี้ยวนานๆ
อือหือ พอเข้าไปมันเหมือนเต็มลิ้นน่ะออกจากตัวใหญ่หน่อยแล้วก็แบบคำว่าหวานกรอบคือกัดไปแบบปุ๊บแล้วก็น้ำหอยก็แตกป้าบออกมาเคี้ยวยาวๆเนี่ยมันก็หยุบหยับรสชาติหวานมันก็จะออกมาเรื่อยๆเหมือนคราวนี้นอกจากเซลล์หอยสู้มีดแล้วเซลล์ลิ้นผมก็สู้หอยเหมือนกันฮะโอ้โหไม่ธรรมดา
<laughs> อันนี้จะมีรสชาติเค็มครับ
อ่าขอลองอีกครั้งแล้วกัน
ครับ เป็นแปซิฟิกครับ มาจากฮอลแลนด์เหมือนกัน
อืม
และตัวที่เค็มก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นดีฟนะครับ มาจากไอซ์แลนด์
มันแล้วแต่คนชอบจริงเนาะ
ครับ
ถ้าใครชอบหอยเค็มมันก็คือแบบเต็มคำอ่ะ
ครับ
แล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะต่างกันจริงเหรอจะบ้าเหรอมีหอยหวานกรอบกับหอยเค็มเฮ้ย
ครับ
ต่างคุณผู้ชมต่าง
พนักงานเราเวลารับลูกค้าเราจะถามว่าชอบแบบไหน หวานกรอบหรือว่าครีมหรือว่าเค็ม
ต่างจริง เค็มก็คือเค็มเลยเค็มแบบเนี่ยน้ำทะเล อยู่ ในปากมันประมาณหกเจ็ดวิอ่ะเคี้ยวไปก็ยังอยู่เนี่ยมันก็ยังเค็มอยู่อ่ะโอ้เค็มยันไตแล้วตอนนี้
ครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น แต่ว่ารสชาติของหอยก็ยังเต็มที่อยู่ครับสุดยอดครับ ไฮไลท์เนี่ยคงไม่ใช่แค่ oyster หรือหอยนางรมนะฮะ The Raw Bar ยังมีอย่างอื่นอีก
ครับ อย่างแรกก็เป็น
อ่า
ฮอกไกโด white scallop นะครับ
เอาหอยเชลล์
ตัวนี้เราสไลด์บางๆ
ครับผม
ในสไตล์คาปาชิโอ
จ้าจ้าครับผม
นะครับ เราราดด้วย dressing truffle oil ที่มี truffle paste
ครับผม
นะครับแล้วก็ truffle salt
นี่คือฮอกไกโด Wild Scallop และผสมจากน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลและที่ราดอยู่นั่นก็คือเห็ดทรัฟเฟิลบดนั่นเองโอ้โหแล้วกินว่าใครจะรู้ว่า
โอ้โหหอมหอมเนอะ
เฮ้ยโอ้โหหอยเชลล์มันจะมาเข้ากับเห็ดทรัฟเฟิลขนาดนี้
อัน อันนี้ไปถ่ายรูปก็คุ้มแล้ว
เออจริง
ไปถ่ายรูปก็สวยแล้ว
สวยมากแล้วแล้วกินคล้ายๆเหมือนก็เหมือนเราทานหอยเชลล์ครับแต่เพิ่มกลิ่นทรัฟเฟิลนิดนึง
จริง
เมนูต่อไปตัวนี้จะเป็น steam mussel ครับผมคุณเป๊กเปิดนะครับ
อยู่นี่แหละ เอาเหรอ นึกผมว่านึกว่าโอ้โหหม้อหม้อหม้อหุงข้าว
ครับ เป็นบู
shrimp mussel
bouchot mussel นะครับ จากฝรั่งเศสครับ
โชจาก ฝรั่งเศสนะฮะ
ตัวมันเล็กก็จริงนะครับแต่มันจะหวานมาก
อืม
หวานเป็นพิเศษตัวนี้จะจะผัดกับ
ไม่เคยเหมือน
fresh chorizo ซึ่งซึ่งจะได้รสชาติของไส้กรอกสเปนนะครับ
อืมใช่ใช่มันมีกลิ่นไส้กรอกสเปนหน่อย
ครับ ครับแล้วก็จะมีมี sun-dried tomato
อันนี้หอยหวานแล้วก็มีรสชาติของความเป็นสเปนดู มีเผ็ดร้อนและเครื่องเทศ
เมนูต่อไปที่จะแนะนำก็คือ Canadian Lobster ครับตัวนี้เป็น signature ของเรา
ครับผม
มีมีความหวานแล้วก็เนื้อเยอะ เราเสิร์ฟด้วยซอส garlic herb butter เป็นซอสที่จะมีสมุนไพรกระเทียม
นะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่คือ
เอาไปทำอะไรเนี่ย
Grilled Lobster Spicy Roast Garlic นะครับ
โอ้โหอย่างนี้น่ากินมาก
น่าทานมากเลย
แน่นอนมันมีไซส์ตั้งแต่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมถึงสองกิโลกรัมตัวใหญ่บะเอกแบบนี้นะฮะฮะ
เลยอ่ะ
มันดูแบบว่าเนื้อมันชุ่มฉ่ำมากเลยอะ
โอ้โหชุ่มฉ่ำมาก
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อ่า
แล้วคือแบบแล้วยิ่งเนื้อแบบตามกล้ามที่กัดมาแล้วมันเต็มคำอ่ะ
ไม่ธรรมดา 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 ไม่ธรรมดา
วันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีที่เชฟชาตินะครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยทำให้ผมก็ได้ความรู้เรื่องหอยและเรียกได้ว่าเกือบจะเชี่ยวชาญเรื่องหอยเหมือนกันขอบคุณเชฟชาติด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
บอกเลยครับว่าเรื่องสดใหม่ต้องถามผมเป๊กเปรมณัชครับวันนี้ผมก็กลายเป็นกูรูเรื่องหอยไปแล้วฉะนั้นถ้าพี่ก้องพี่น็อตมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับหอยถามผมได้นะครับ
โอ้เอาเอาเรื่องราวของน้องเป๊กไม่ธรรมดา
ฮะ ไม่
ไม่
ครับตบมือให้หน่อย
ธรรมดาน่ากิน
ธรรมดาขอบคุณ
เออ
มาก
ทุกคนครับผม
ฮะ
เออรถ
ผมเป็นห่วงคนต่อไปเนี่ยแหละเออว่าจะยังไงประเทศเพื่อนบ้าน
โอ้โห เออ นั่น
อย่าไม่ใช่แค่ไป
เนี่ย
นะสิ
ไปทาน
วน
อูหลงนะไม่เอานะ
เออ
จะไปอู่ไหนคุณจะไปอู่ไหน
วนเวียนอยู่พระรามสี่ทองหล่อผมพาท่านผู้ชมบินไปต่างประเทศดีกว่า
อ๋
เออ
ไปเปิดประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆของ
อ
ครับ
อะไรที่มันใหม่ๆในเมืองย่างกุ้งเดี๋ยวผมพาไปกิน
เออ
อ่า
กุ้งกุ้งคุณตัวใหญ่เท่าของเมื่อกี้
เออ
อย่าทักจุดนี้ให้ทักจุดอื่นดีกว่า
เออว่าพาไปต่างประเทศดีกว่า
ติด
ต่างประเทศต่างประเทศ
เมืองอะไรนะเมืองอะไรนะ
รังกูน
ราพบกับราคูนช่วง
แรงเกินแรงเกิน
ย่า
หน้าครับ
ช่วงหน้าครับผม
หุยนี่ยุโรปหรือ
นี่นี่ดูจากภายนอกนี่เป็นตึกโคโลเนียลนะฮะ
พม่าเนี่ย
ครับ
ที่สำคัญก่อสร้างเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก
เราไปเมียนมาหลายครั้ง
อืม
เราไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ใช่
เราไม่ได้ว่างแบบเขาเออคนเลยจะว่างเดินหาตอกซอกซอย
เราไม่ได้ว่างเหมือนเขาใช่ใช่ ใช่เดินหาใช่
ไอตอนต้นขึ้นมาดี
ฮะ
ผมมาดูดีมากเลยแต่จบเนี่ยสุดทุกที
ฮะ ลง เออ
ไม่ธรรมดา